เบิ่ง โอ้ ล่ะ โอ้ยสุดยอดเปื่อยครับพี่น้องเอ้ยมันต้ม พูดไหมเห็นมั้ยเนาะพี่น้องเนาะอายเห็นหวนๆน้ำบาดนี่ มักเผ็ดกับผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกไปได้พี่น้องเด้อใส่พริกป่นลงไป สาลงไปเนี่ยเอ้าใส่หมดเลย สุดยอด อืม อืมขาใหญ่ ขาไม่ใหญ่ จัมโบ้เลยพี่น้อง อืม พี่น้องตัดตะไคร้ครับ ตะไคร้ปลูกเองนี่พี่น้องนะไม่ซื้อหรอก ต้มซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อพอออมซื้อตีนไก่มาจากร้านเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อยครับผมตัดให้ เรียบตัดอย่างออกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปพ่อหนุ่มออมที่ ล้างออกล้างออกก่อนครับพี่น้องล้างออกดีๆครับดูออกดีๆครับผม นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เขาล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้แล้วผม ครับพี่น้องครับเครื่องกับผมมีอย่างไรครับผม ใส่พริกกับเทียมลงไปครับ ตำครับบัดนี้ อืม แค่นี้เขาก็ได้พริก อืมพริกที่ใส่ไอ้ ต้มซุปเปอร์แล้วครับผม เก็บผักที่พ่อน้องออมปลูกเองครับผมแล้วก็มาซอยครับจะใส่เป็น หอมครับ ต้มซุปเปอร์นี่ครับ ผักชีใบเลื่อยนี่เข้ากันขนาดนี้พี่น้อง สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมสินพาแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พอน้องออมจะพาพี่น้อง ต้มซุปเปอร์ตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่พอน้องออมซื้อมาโอ้ควันอย่างนี้ ซื้อมาจากไอ้ตลาดพี่น้องล้างออกอย่างดีเลยนะพี่น้องนี่ผักก็เก็บเรียบร้อยเครื่องแกงเครื่องยางเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่แซ่บๆ มาพี่น้องมาสำหรับพ่อน้องออมบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างบ่ต้องไปที่รีตองนำ อันดับแรกก็พ่อน้องออมน้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ ข่ากับพริกกะเหรี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ ข่าพริกกะเหรี่ยงครับไอ้ กระเทียมโอ้ของยากถึง ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องใส่ลงไปใส่ลงไป ตามด้วยใบมะขามใบมะขามอ่อนนี่แหละมาเลย อืมใบใบตัว ใส่ลงไปครับผม ใส่ผักลงไปก่อนพี่น้อง ตามด้วย ซุปเปอร์ตีน ซุปเปอร์ตีนไก่หรือว่าเท้าไก่แล้วภาษาหยาบๆเลยพี่น้องเด้อ เอิ้นหยาบๆก็ตีน ใส่ลงไปครับผม พ่อน้องออมจะปรุงมาเลยเด้อพี่น้องเด้อใส่ ขาดบ่ได้พ่อน้องออมขาดน้ำปลาร้าบ่ได้ครับผม น้ำปลาร้าขาดไม่ได้จริงๆตามด้วยน้ำปลา หน่อยนึง จะใส่หลายเด้อพี่น้องมันจะเค็มเดี๋ยวต้องปรุงไหม อันนี้แป้งนัว สะลงไป เอา อันบ่คักล่างผอยพร้อมน้ำบาดเลย เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นี่แหละ หลังจากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้เด้อพี่น้องเด้อ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณเอาจากครึ่งชั่วโมงหมดแล้วมันร่อนแบบย่ำออกจากปากเลยนะ เดี๋ยวไอ้อันนี้ยังใช้ที่หลังเนี่ย บักเขียวเลื่อยเนี่ยผักชีใบเลื่อยเนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกันพ่อน้องออมต่างประเทศในประเทศแซ่บกันพ่อน้องออม ผู้ไอ้ใส่งานต่างประเทศอยู่เกาหลีก็ดีอยู่เวียดนามก็ดีครับผมแซ่บๆนั่นกันพ่อน้องออมสุหมองสุบอลและอื่นบ่ทั่วดอกพี่น้อง ฝากกันไม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมากกดไลค์ถือใจกดแชร์แชร์ไปเลยพี่น้อง พ่อน้องออมเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนครับผมเดี๋ยวพ่อน้องออมปิดฝาทิ้งไว้ก่อนประมาณ ครึ่งชั่วโมงจะมาเบิ่งกันไหมครับปิดฝาครับผม ตึ๊บ เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่พ่อน้องออมทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหมดแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันครับวันนี้โอ้คือฮ้อนจังเลย เอาพ่อน้องออมใส่ผ้ากันจับมันฮ้อนพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ล่ะ โอ้ยสุดยอดเปื่อยครับพี่น้องเอ้ยผมต้ม พูดไหม เห็นมั้ยเนาะพี่น้องเนาะอายเห็นหวนๆโอ้อายอายพี่น้องอายอาย อายขึ้นคัก ล่ะ โอ้ยต้มตีนไก่ ซุปเปอร์ตีน ไปพี่น้องมาว่าอะไรอย่าห่าง เดี๋ยวพ่อน้องออมชิมกัน แซ่บบ่ บ่ได้ใส่อย่างเพิ่มเลยพี่น้องเนี่ย อืม อืม ว่าแล้วนี่แซ่บพี่น้องนัวน้ำปลาร้า สมใบมะขามไปแซ่บๆกันนะพ่อน้องออมมาพี่น้องมาบ่เนี่ย เดี๋ยวพ่อน้องออม ขออนุญาตตักใส่กันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ซุปเปอร์ตีน น้ำบาดเนี่ย เห็นบ่เนาะน้องพี่น้องเนาะท่านเห็นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอา คัก ต้มเสร็จเรียบร้อยเอาเดี๋ยวพ่อน้องออม มักเผ็ดกับผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกไปเด้อพี่น้องเด้อใส่พริกป่นลงไป สาลงไปเนี่ยเอาใส่หมดเลย ใส่พริกป่นลงไปกะ เพิ่มความเผ็ดจังหน่อยพี่น้องท่านผู้ใดมักว่าท่านผู้ใดบ่มักก็พ่อน้องออมก็ว่ามันแต่พริกกะเลียงนี่ก็ว่าเผ็ดเลย เอา โอ้น้ำลายแตกพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออมต่างประเทศในประเทศกันไหน เอ้าลืมเลยไหม นี่ หอมผักชีใบเลื่อยพี่น้องซะลงไปนี่ เอาละบาย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออมต่างประเทศในประเทศ แซ่บๆกัน นำ อืม สดน้ำก่อนนะ โอ้ จุดยอด อืมมาแล้วมันแซ่บน้องแซ่บ อืมเปื่อยๆนะ อือหือ ยอด เปรี้ยวดีขนาดนั้น ขั้นตอนการเทศกับบ่ยากน้องยังไง สุดยอด อืม อืมขาไง ขาไม่ไง จัมโบ้เลยมั้ง อืม แซ่บ สดน้ำบุญ โอ้สมปื้อเลยเด้นัวน้ำขาม นัว ใบมะขามอ่อนพี่น้องกับปลาร้าโอ้เข้ากันนี่ สุดยอด หอมกลิ่นพริกเหลือง อืมครับ อืม อืม มันห่อนเนี่ย อืมแซ่บเหมือนกันเลยพี่น้อง ต้มซุปเปอร์ กินน้ำห้อนเนี่ยแซ่บน้องมันเย็นเนี่ยเป็นวุ้น อืมนี่เจ้าเลยมั้ง เจ้าขม ใจดี เพราะหวานชื่อดีพกมาไว้แช่ตู้เย็นนี่คนพริกอ่ะเอาใส่ เขาจะจ้ำ อืม อืม แซ่บ อืม อืม เปื่อยครับ อืม สุดยอด ดีนี่ไง เนาะ อืมสดน้ำหอนนะ สุดยอด แซ่บ มาแล้วมันสิแซ่บพี่น้องเอ้ยโอ้ยเฮียไปไหนอีกล่ะ โอ้ย ห้าสิบบาทได้เนี่ยพี่น้องนี่ว่าออมซื้อไหม ขามัน โอ้น้ำต้มนัวขนาดนั้น อืมจำ อืม ยอด แซ่บ อืม เอาพี่น้องมา แซ่บอยู่ สุดยอดพี่น้อง แซ่บไอ้ต้มซุปเปอร์ อันนี้เหลือก็ไว้ให้แม่นออม ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมมากดไลค์ถือใจกดแชร์ กินพ่อน้องออมกินเบื้องมือลายนาทีแล้วย่านไอ้ถึงเห็ดถึงนั่นมันยาวเสียเวลาพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมเด้อพี่น้องเด้อ ให้เกียรติติดตามรับชมหรือว่ากดไลค์กดแชร์พ่อน้องออมพ่อน้องออมขอบคุณหลายครับอีพี่นาเจอไหมเด้อพี่น้องเด้อ จะมาเบิ่งกันว่าพ่อน้องออมสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ผู้ใดอยากให้พ่อน้องออมเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยครับผม เดี๋ยวพ่อน้องออมที่จัดให้ครับ อีพีหน้าเจอกันไหมครับผมอีพีนี้ขอตัวลาพี่และน้องกันเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ